สวัสดียามเช้าค่ะ ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ ทางเหนือ นี่ก็เอ่อเดินออกมาเดินนะคะ วันนี้ก็ออกมาสายหน่อยค่ะ เจ็ดโมงเช้า พอดีฝึกหายใจเนาะ ฝึกหายใจสี่แปดแปดนะคะ ในไลน์ก็แชร์ไปแล้วนะคะคลิปที่อาจารย์บัณฑิตฝึกหายใจเนาะ แล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิตเขาก็บอกถึงประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราหายใจผิดๆมามาตลอด หายใจมันต้องลงพุงนะ พุงป่อง คือตอนแรกก็ฝึกหายใจลงพุงก่อนนะคะ ยังไม่ต้องนับก็ได้ เอาให้แบบ ให้แบบอัตโนมัติก่อนแล้วค่อยนับก็ได้ หรือยังไงก็ได้ค่ะ ตามฝึกไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็จะได้เอง เมื่อวานนี้นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ที่สิบเอ็ด มก เอ่อ กรกฎาคมเนาะ เอ่อ มันเป็นวันที่อะไรอ่ะ หนึ่งหนึ่ง สิบเอ็ดอ่ะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดก็คือเดือนเจ็ด เจ็ดแรกเนาะ เจ็ดที่สองก็คือสองพันยี่สิบสามอ่ะ รวมกันเป็นเจ็ด เป็นเลข เป็นเลขรวม เอ่อเขาบอกว่ามันเป็นวัน เป็นตัวเลขพระเจ้านะคะ เป็นวันที่ portal portal คือประตูเนาะ portal เปิด บางทีเขาก็เรียก เอ่อ เว็บไซต์เนี่ยเป็น portal เหมือนกัน คืออินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเป็นคลื่นเนาะ ถ้าเราจูน ถ้าเราจูนกับคลื่นไหนเราก็เปิดอินเทอร์เน็ตไปตรงนั้น นั่นเลยค่ะ ลง ลงสะพานเหมือนเมื่อก่อนเราจูนกับคลื่นไหนเราก็ฟังเพลงนั้น เราเปิดคลื่นวิทยุ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะจูนกับอินเทอร์เน็ตอันไหนเราก็เปิดไปเว็บไซต์นั้น ทีนี้ไอ้ portal portal เนี่ย portal นะคะ portal portal เป็นภาษาอังกฤษ portal คนไทยก็ออกเสียง มันเป็นประตูค่ะ ประตูเปิด ประตู อะไรที่เราอยากจะทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย เราเริ่มได้เลยวันนี้ มันจะดีอ่ะ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เขาบอกว่าจะเปิดสามวัน แล้วก็ อย่างคล้ายๆว่า คือจิตเราเนี่ย จิตเรานะคะ เราสั่งได้ เราไม่ต้องขอเลย เออ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำอะไรเนี่ย เราตั้งใจนะคะ มันก็จะเกิดขึ้น คือเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เมื่อคืนนี้ก็ดูนะคะ เพราะ เพราะว่าสามีก็เตือนสามีนะคะ เมื่อก่อนเขาก็ดูนะคะ ทีนี้มันบางทีเขาก็กลับไปนิสัยเก่าๆนะคะ ดูทีวีทั้งวันอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลย เราก็เลยบอกว่าเนี่ย ฉันก็เรียนนะ เอ่อ จะทำด้วยกันไหมอะไรเงี้ย เขาก็เลยไปดูนะคะ ก็เลยดู เอิ่ม การที่เรามีความคิดก่อน มันเริ่มที่ความคิด แล้วเราก็ต้องใส่อารมณ์ แล้วก็ต้องทำ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราสั่งอะไรไปขออะไรไปเนี่ย ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำเนี่ยมันก็จะเกิด แล้วเราก็สามารถคุยกับตัวเราเองได้นะคะ อยู่เงียบๆ แล้วก็พูดกับเขา ขออะไรได้ ขอแบบสั้นๆนะคะ ไม่ใช่พูดยาวไปอะไรเงี้ยเนาะ อย่างเช่นเมื่อก่อนน่ะ หน่วยก็ นอนเงียบๆนะคะ ตอนก่อนนอนเนี่ย ทำสมาธิเสร็จแล้วก็ก่อนนอนเงียบๆนะคะ แล้วก็ขอบอกว่า คือ เอ๊ะ เหมือนกับว่าขอ อ่า เทวดาประจำตัวเรานี่แหละ หรือว่าตัวเราเองก็ได้นะคะ คือแล้วแต่มัน มัน เราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรที่จะรับคำ คำสั่งไปอะเนาะ เนี่ย อ่า ถ้ามีหมอดีๆ ก็ส่งมาให้หน่อยนะ อะไรเงี้ย เราอยากได้หมออันนี้นะ เอ่อ บำบัดตัวเราเนี่ย อะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ เอ่อ คือตอนแรกๆอะนุ้ยก็ไปหาหมอฟันนะ คือจะอยากได้หมอฟัน หมอเหงือกอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็ไม่กล้าตัดสินใจสักที แต่พอเราพูดแบบนั้นแล้ว เรา เราสามารถตัดสินใจได้อะไรเงี้ยเนาะ มันเป็นแบบนั้นแหละค่ะ คือแบบอยู่ๆเราก็ตัดสินใจเลยอะไรเงี้ย อย่างตอนนี้อะ ถ้า อ่า นุ้ยตัดสินใจเรียน ก็รอมานานค่ะ อยู่ๆเราก็ตัดสินใจเลย มันจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ คือ อ่า ตัวเราอ่ะจะ ตัวเราอีกคนนึงอ่ะ ภายในเราเนี่ย เขาจะช่วยนำทางให้เราไปด้วย มันเป็นแบบนั้นค่ะ ก็ไม่ต้องกดดันนะคะ อ่า portal เนี่ย ก็คืออีกมิติหนึ่งนั่นเอง ถ้าเราจูนกับมิตินี้แล้วเราก็จะอยู่ เราจะอยู่ใน อ่า อีกระดับหนึ่งอ่ะ จิตสำนึกเราจะสูงขึ้น ก็คือมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น เพราะว่าเราทำสมาธินะคะ สมาธิเนี่ย เรามีสติมากขึ้นเราก็จูนกับ ตัวเราหรือว่า เทวดาประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทุกคนเนี่ยมีเทวดาประจำตัว ตัวเราอีก มิติหนึ่งก็ รอเราอยู่เสมอ รอเราติดต่อไปอยู่เสมอ เอ่อ ถ้าเรานั่งสมาธิเราก็สามารถคุยกับเขาได้ เราจะไม่เห็นทันที เราจะต้องสังเกต ดูสัญญาณอะไรต่างๆนะคะ คือมัน มันจะอยู่ในใจเรานี่แหละ บางทีเราก็จะอาจจะเห็น YouTube อะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมา เอ่อ อย่างเมื่อวาน เมื่อวานนุ้ยก็ดู เอ่อ YouTube เกี่ยวกับ เทพที่ช่วยไกด์เราอะไรเงี้ย เออ เราจะคุยกับเขายังไง อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณเหมือนกันค่ะ คือ เหมือนกับว่า เออ ถ้าเรา นั่งสมาธิไปได้สักพักเนี่ย เราสา เขา เขาก็อยากให้เรา เขา เขาอยากช่วยค่ะ เขาอยากช่วย เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกัน เขาทำหน้าที่อันนั้น ถ้าเขาได้ช่วยเขาก็จะ เอ่อ เหมือนกับว่าทำความดีอะไรเงี้ย คือทุกคนอยากทำความดีนะคะ นี่แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวข้ามถนนนะคะ <coughs> โอเคค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เกี่ยวกับ โพทันนะคะ มันเปิด คือ เราอะต้องเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต สมองเราก็คือ อินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ โอ้ รถมาค่ะ ตรงนี้มันเป็น มันเป็นทางออก แต่ แต่เราจะไปตรงคอกม้านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีรถดี โอเคค่ะ ก็ คือในอนาคตเนี่ย ถ้าเราเชื่อมกับ ตัวเราได้จริงๆ เราก็เชื่อมกับ portal ใช่ไหมคะ portal portal เนี่ย เสร็จแล้ว portal เนี่ย ก็คืออินเทอร์เน็ตควอนตัมนั่นเอง คลื่นต่างๆที่อยู่นอกตัวเราที่เราพยายามเชื่อมจักรวาลเนี่ย เขาเรียกหลายอย่างนะคะ เราอาจจะงง แต่มันคือ สิ่งเดียวกันนะคะ จักรวาล เอ่อ ถ้าเราเชื่อมได้เนี่ย ก็คืออินเทอร์เน็ตควอนตัมนั่นเอง ในอนาคตเนี่ย อันนี้ก็อลังการนะคะ ทีนี้ไอ้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ย มันก็มาช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ สุริยะนะคะ ไอ้ พายุสุริยะเนี่ย กำลังมาพอดีนะคะ วัน น่าจะระเบิดมาแล้วแหละ เมื่อวานนี้สามีก็ปวดหัวมากเลย แล้ว น่าจะแรงนะคะ ตอนนี้ แล้วทีนี้ เขาก็ไปอ่านดูนะคะ ว่ามันมี แสงเหนือมาที่ทางเหนือของอเมริกานะคะ พวก พวกเราก็ว่าจะไปดูนะคะ สามีก็อยากไปดูเนาะ แต่ว่าเออขับรถไปวันหนึ่งอะเต็มวันเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวค่ะ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจไม่ไปนะคะ คือจริงๆแล้วมันจะเกิดวันนี้แหละ คืนนี้อ่ะตอนสี่ทุ่มถึงตีสาม ก็ ที่ทางเหนือ เอ่อ ทางเหนือติดแคนาดา แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งคืนพรุ่งนี้จะไอ้นั่นมาก จะจะดีมาก เขาบอกว่างั้น จะเห็นชัด ก็น่าไปอยู่ค่ะ ใครอยู่ทางเหนือ ถ้ารู้เรื่องนี้ก็ไปหาดู มันมันไม่ได้เกิดบ่อยๆ แต่ครั้งที่แล้วเกิดในเดือนเมษา แสงแสงเหนือเนี่ยนะคะ มันมันมาเยอะ ก็ฝึก คือที่สำคัญก็คือฝึกหายใจก่อนค่ะ แล้วก็งดข่าว เพราะว่า ความคิดของเราเราต้องอยู่ในลู่ แล้วก็เรามีอารมณ์ มีความสุข ถ้าเรา จะมีอารมณ์เชิงลบอะไรเงี้ยเราฝึกหายใจไว้เราจะได้ใช้ การที่ ถ้าเกิดสมมติว่า เรามีอารมณ์ โศกเศร้า อารมณ์กังวล อะไรอะ อารมณ์สงสารนะคะ เพราะว่าทาง ทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาต้องการให้เรามีอารมณ์สงสารนะคะเราเขาจะ มีภาพอะไรต่างๆมาในโซเชียลนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราสงสารคนที่ไม่มีจะกินบ้างสุนัข สัตว์โดนรังแกอะไรเงี้ยนี่ก็คือเขาทำให้เราสงสารนะคะ อาจารย์เตบอกว่า อย่าสงสาร แต่มีความเมตตาได้ ถ้ามีความเมตตานี่คืออารมณ์บวก อารมณ์สงสารเนี่ย จะทำให้เรามี พลังงานต่ำ อารมณ์กังวลนะคะ คนชอบกังวล เอ่อ เป็นห่วงลูกอะไรเงี้ย หลายคน เพื่อนก็เหมือนกัน เออ บอกว่าอย่ากังวล ถ้ากังวล ถ้าคิดกังวลก็ให้หายใจ สี่แปดแปด บางคนยังไม่เข้าใจนะคะ สี่แปดแปด ก็คือนับหายใจเข้านับสี่ครั้ง แล้วก็ถือ เอ่อ กลั้นไว้ แปด นับแปดครั้ง แล้วก็หายใจออก แปด นับแปดครั้งนะคะ อ่า ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย เราจะบล็อก เราจะบล็อกอารมณ์ อารมณ์กังวล อารมณ์กลัว บางคนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า อ่า เอ้ย ฟังเพลงนี้มัน มันอินจังเลย มันเศร้า มีความสุข เราเคยชินนะคะ เราเคยชินแบบนั้น เราคิดว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่ดีๆ แต่มันไม่ใช่นะคะ ฟังเพลงอกหัก ฟังเพลงคนแย่งแฟนกันอะไรเงี้ย รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ต้องฟังเลย เอ่อ คือแบบหยุดฟังไปเลยนะ ก็คือแบบตอนนี้นะคะ แอนนุ้ยก็เลือกที่จะฟัง เอ่อ ดนตรีที่ไม่มี ไม่มีเสียง เสียงร้อง มันต้องเป็นดนตรี classical นะคะ classical ก็คือแบบไอ้ดนตรีที่เขียนมา สองสามร้อยปีที่แล้วนะ โมซาร์ทอะไรอย่างเงี้ย อย่าง อย่างของอาจารย์ เอ่อ บัณฑิตเนี่ย มันเป็นเพลงที่แบบ ไวโอลินอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ แต่เพลงไทยที่ เอ่อ ของ ที่ ที่ไม่มีเพลงปัจจุบันน่ะ ที่ไม่มีเนื้อเพลงก็ไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ ก็พามาเดินแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเรา เราทำอะไรถึงไหน ถ้าเราคือแอนนุ้ยนะคะ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว อาจจะแบบว่าเออชวนนั่งสมาธินะ นู่นนี่นั่นนะคะ อ่า สั่งให้นั่งกันนะ อะไรเงี้ย ชวนนะคะ ก็ชวน แต่ตอนนี้เราเริ่มทำจริงๆแล้วค่ะ ในไลน์นะคะ แอนนุ้ยก็ชวนมานานแล้ว แต่ไม่จริงจังนะคะ แต่ตอนนี้เรา เราซื้อคอร์ส เราก็เลยต้องฝึกจริงจังค่ะ เพราะว่าเราจ่าย เราจ่าย การที่เราจ่ายไปเนี่ย เราก็จะเคร่งครัดหน่อย แต่ถ้าเราได้ฟรีๆ เราอาจจะไม่เคร่งครัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนที่จ่ายเวลาไป ก็จะได้นะคะ ก็จะได้ก็จะทำเคร่งครัด ถึงแม้ว่าจะได้มาฟรีๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีให้คุณหมดแล้ว พระเจ้าจักรวาลเนี่ยเขาเตรียมพร้อมเลย ที่จะให้คุณรับ เอ่อ สิ่งดีๆพวกนี้ เพราะว่าเขาต้องการให้คุณเชื่อมกับจักรวาล จักรวาล อินเทอร์เน็ต ควอนตัมอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือ สิ่งที่ที่เราต้องทำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ขาเดินขาขากลับเนี่ย ม้า เนี่ย เราเดิน เราเดินมา ใกล้ๆรั้วเขานะคะ เขาก็เดินมาหานะคะ ก็ทักเขา เราเซนเรา เราเซนเขาเลยอะเราเซนค่ะ เรามีความรู้สึกสัมผัสได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ส่งความรัก ส่งความ ปิติ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ มองให้เห็นตื่นมาเราจะ เห็นแต่ความมั่งคั่งอย่างน้อยคนในครอบครัวของเราก็รักเรานะคะ แล้วก็บ้านเรามีอยู่ ข้าวเรามีกิน เรามีอากาศหายใจแน่นอนสิ่งแรกนี่แหละค่ะ ขอบคุณตัวเรานะคะที่ ที่ยังได้ตื่นอยู่ นี่แหละค่ะ นี่คือคือความมั่งคั่งที่เรามองข้ามไปนะคะ เมื่อก่อน เราไม่เคยมองเห็น เพราะว่าเราไม่เคยสังเกต แต่ต่อไปนี้นะคะ ขอให้ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่ได้สิ่งที่เราได้มาแม้จะเล็กๆน้อยๆนะคะ แม้แต่สิ่งที่ไม่ดีที่ เข้ามาในชีวิตเราก็คือการทดสอบคือการสอนให้เรารู้ว่านั่นคือ เอ่อเราได้เรียนนะคะ โอเคค่ะ ก็จบแค่นี้ก่อนละ บ๊ายบายค่ะ